อุ้มลักขณาเสียเซลฟ์โดนทักแรงคอเหี่ยวเหมือนคุณยายที่บ้าน อัดคลิปเคลียร์ทันที อยู่ดีๆก็เจอคอมเมนต์ที่ชวนให้เสียเซลฟ์สำหรับอุ้มลักขณา เพราะในช่วงนี้มักถูกชาวเน็ตทักแรงว่า คอไปแล้วแม่ เห็นคอแล้วนึกถึงคุณยายที่บ้านเลยค่ะ แม่คอเหี่ยว งานนี้สาวอุ้ม จึงอัดคลิปวิดีโอเพื่ออธิบาย และตอบคำถามนี้ว่า คอไปแล้ว คอไปแล้วจริงๆหรอ นี่คือกำลังงงอยู่ เพราะมีคนมาคอมเมนต์หลายคนมากว่า คอแม่ไปแล้ว คือตอนนี้อุ้มก็อายุ 40 แล้วถูกไหมไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว ถ้าถามว่าคอไปแล้ว คือในเรื่องของคอ ถ้าเวลาพูดมันจะมีแบบนี้ถูกไหม ซึ่งเราเป็นคนที่ลีนมาก ไม่มีไขมัน ด้วยความที่ออกกำลังกายเยอะ ไม่ใช่คนที่มีไขมันเยอะ และพอไม่มีไขมัน มันก็ทำให้ช่วงคอตรงนี้ ไม่ได้มีความอูม หรือตึงๆฟูๆนึกออกไหม คือมันไม่มีไขมันไงเธอ พอทำหน้าปกติมันก็ไม่ได้เหี่ยวนะ เห็นบางคอมเมนต์บอกว่า เห็นคอแล้วนึกถึงคุณยายที่บ้านเลยค่ะ ฉันตกใจมากเลยอ่ะ นี่ฉันถึงจุดที่เป็นคุณยายแล้วหรอ ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ด้วยความที่มันลีนไง พอมันลีน ก็เลยดูเหมือนว่าเราคอเหี่ยว แต่จริงๆมันไม่เหี่ยวนะ มันไม่มีไขมันอ่ะ มันคือหนังนะเธอจ๋าน้องจ๋า ทุกคนจ๋า แม่ตกใจนะ มาบอกว่าแม่คอเหี่ยว